หนาวหนาวหนาวอยู่เป็นสาวทำไม สิ้นสดใสหัวใจกร่อนอ่อนเพลีย มีคู่เสียเถิดดีเลิศจริงๆมีคู่เสียเถิดดีเลิศจริงๆเกิดเป็นผู้หญิงต้องเป็นเมียมีผัวได้สบายแฮ จะอยู่เป็นโสดทำไม นานไปเดี๋ยวก็จะแก่แก่เท่าใครเขาไม่แล ยังสาวยังแซ่กำลังโกเก มีคู่เธอไม่ต้องอายเสียดายฉันมันขี้เร อ้วนนิดไม่มีเสน่ห์เนื้อคู่จึงเฮไม่หันมามองผิวผ่องในตาน้ำผึ้งเป็นหนึ่งไม่มีที่สอง สมควรจะมีคู่ครองเชื่อพี่เถิดน้องอย่าทำเล่นตัว พระเอกต้องคู่กับเธอ ฉันเจอผู้ร้ายรูปชั่ว อย่างฉันทุกวันรู้ตัวจะดีหรือชั่วขอให้มีผัวผู้ชาย
น้อย เขาให้เงินเราเท่าไหร่ที่เราสองคนมาช่วยกันเกลี้ยกล่อมเนี่ยอุ้ยตายให้เงินอะไรตายดูพูดอะไรไม่รู้เรื่อง ฉันรู้ดีหรอกที่เราพากันมาที่นี่เพื่อเกลี้ยกล่อมฉันเนี่ยเพื่อให้ฉันมาพบกับใครคนหนึ่งใช่ไหมล่ะอกแตกตายดูพูดเข้าหาความรู้มะโถเอ้ยทำคุณบูชาโทษเมาจะพาใครมาหาผู้ชายที่ชื่อเมฆไงอกอีปุกแตกผู้ชายชื่ออย่างนี้ยังไม่เคยรู้จักชื่อเลยได้เท่าไหร่อ่ะ เห็นมะเขากำลังมาแล้วโอ้ย ได้เท่าไหร่อ่ะ100สองคนแบ่งกันคนละ50 คุณหนูอย่าโกรธเลยที่ชักนำมาเนี่ยก็เพราะเห็นว่าคุณเมฆนะเขาเป็นคนดีเงินดีด้วยใช่ <laughs> คนดีก็ต้องเงินดีด้วยสิอะไรอะไรก็เอออหอหมกเข้าไปเถอะนะนะ อีหลงจริง
ดาว
น่าละอายจริงๆที่จะพบฉันก็ต้องใช้เงิน
มันเป็นวิธีเดียวเท่านั้นนะฮะที่จะพบคุณ ในที่ที่เต็มไปด้วยความปลอดโปร่งอย่างนี้ฮะ
ในบ้านก็พบฉันได้
ในบ้านนะผมไม่แน่ใจ
ไม่แน่ใจอะไร
ไม่แน่ใจว่าท่านกำนันจะต้อนรับผมหรือเปล่า
อ๋อคุณพ่อฉันไม่ใช่คนใจร้ายนักหรอก
แต่อาจจะใจร้ายร้ายเอามากๆนะ ถ้าหากผู้ชายคนหนึ่งจะเข้าไปพบลูกสาวของท่านถึงบ้าน
คุณมีธุระอะไรที่จะให้ฉันตอบแทนบุญคุณเหรอ
อย่าพูดถึงบุญคุณและการตอบแทนนะเพียงแต่คุณให้โอกาสผมได้พบ และพูดคุยอย่างนี้ ก็เป็นการตอบแทนบุญคุณที่เหมาะสมอย่างยิ่งแล้ว
คุณกำลังจะพูดให้ฉันเหลิงให้เห็นว่าตัวเองมีความสำคัญเหลือเกิน
ตัวคุณมีความสำคัญจริงๆสำคัญสำหรับผมอย่างยิ่ง
ฉันไม่เข้าใจหรอกค่ะว่าฉันมีความสำคัญต่อคุณอย่างไร
สำคัญก็เพราะตลอดเวลาผมระลึกถึงคุณอยู่เสมอเลยทีเดียวฮะ
ป่านนี้พี่เสกน่ะคงจะได้พบดาวเรียบร้อยแล้วล่ะแต่ว่าแม่เมาของเราเนี่ยสิ น่ากลัวจะไม่ได้เรื่อง
นางคนนี้พี่เห็นท่าแล้วไม่เลวหรอกพี่เชื่อว่าต้องสำเร็จแน่
แต่ไอ้หลอกคนเจ็บออกมาให้เราพบเนี่ยนะถ้ามันเจ็บหนักอ่ะไม่ต้องอุ้มมันออกมาเหรอ และถ้าอีตากำนันออกมาเห็นเข้าล่ะ
อ้าว อีเมาก็โดนเหยียบไปสิ ทีนี้แหละอีเมาก็ต้องเจ็บอีกคนละ
อุ๊ยตายมาพอดี นึกว่าจะต้องรอแหมกว่าจะจัดคู่นั้นเสร็จโอ้ย
พี่เนตรเป็นไงบ้างฮะ
อ่ะก็ได้สมความปรารถนาน่ะสิ ป่านนี้ก็คง
เดี๋ยว แล้วพระสำลีล่ะ
อ้าว
พามาให้กาหลงก็พบไปยัง
พามาแล้ว ให้เอลิมกับแม่ขวัญเป็นคนพามา
แล้วอยู่ที่ไหนล่ะ
<laughs> เตรียมเงินมาหรือเปล่าล่ะ
ก็ฉันยังไม่ได้พบนี่
เอาเงินมาซะก่อนแล้วได้ พบแน่
อ่ะครบไหม
เฮ้ครบค่ะ
อยู่ไหนอ่ะ
อยู่ใต้ต้นไม้นั่นไงล่ะตรงนั้นไง
ฮะ ไอ้แง่ๆที่ได้ปลาตะเพียนน่ะเหรอคู่มานฉัน
ค่ะใช่แล้ว
อ๋อกรรมของไอ้นก
โอ้
แหมนี่ถ้าแต่งกันคงสนุกพิลึกละนี่
บ้าฉันไม่เอาเปิดดีกว่า
อ๋อเดี๋ยวก่อนโอ้เดี๋ยวสิคุณโธ่อีฉันอุตส่าห์ไปปลอบไปพูดถึงคุณสารพัดจนแกน่ะอยากรู้จักกับคุณทนฝืนสังขารลงมายังไงก็สงสารแกเถอะค่ะไปพบให้แกรู้จักสักหน่อย
ไม่
จริงนก น่าสงสารนึกว่าเห็นกับคนพิการเถอะนะ
เดี๋ยวพอสำลี แม่กะหลงมาแล้วไม่สิเร็วเร็วเร็วหลงมาแล้ว กะหลงมาแล้ว พอสำลีแล้ว
ยาย เดี๋ยว
ไม่ไป
เดี๋ยว
เฮ้ยอะไรอ่ะโอ๊ยควายตายแล้ว
อย่าเข้ามาอย่า
อย่าออกมา ตายแล้ว ตายแล้ว โอ๊ย ฮะ อ้าว มาช่วยทางนี้แล้ว
เป็นไงบ้าง
แหมบุญคุณแท้แม่กะหลงโหนตัวไว้ไม่งั้นละแย่
แย่เลยเนี่ย
พอสำลีแม่กะหลงก็ช่วยชีวิตไว้นะ
สำลี
ฮะ
การหลงช่วยชีวิตไว้ การหลงมีบุญคุณต่อที่ฉันอ่ะ
สำลีอย่าพูดเลยฉันดีใจที่สำลีไม่เป็นอะไร
ขอบใจขอบใจ ที่ไงบอกให้พ่อ ลูกว่าการหลงช่วยชีวิตของ สำลี พ่อจะได้เห็นบุญคุณการหลงอ่ะ
โอ้ยพ่อกำนันเห็นบุญคุณแม่กาหลงคราวนี้ล่ะคงเห็นความดีของอีเมาที่สารแนพาพ่อสำลีมาด้วยแน่
ช่างอะไร ช่างแกอะไรอ่ะ
จำจี มาเคือเปราะบรรจงนิ้วเจาะจำจีจำชัย พี่รักน้องจนหมดใจ จะพูดยังไงพี่เกี่ยวไม่เป็น จำจี มาเคือเปราะความรักชักเกาะใจพี่ไม่เว้น พี่รักน้องแต่แรกเห็นอยากชวนน้องเล่นจำจีมาเกือเปราะ สิมาจำมือพี่ สิมาจีมือน้อง แม่แก้มยุ้ยเนื้อทอง พี่รักน้องพี่จึงเปาะ ถ้าน้องมาอยู่กับพี่ จะพาไปขี่เรือเหาะ รักพี่น้องน้องนะ จะพาเหาะเมืองแมน จำจี มาเคือเปราะคนคงเห็นเหมาะได้พี่เป็นแฟน พี่แกร่งแข็ง ยิ่งกว่าแมนกล้ามเนื้อหนังแน่นยิ่งกว่าแก่นมะละกอ จำ
ขวัญเอ่ยมาอยู่กับเนื้อกับตัว ผู้ชายตาถั่วไม่น่าจะกลัวผู้หญิง มีเมียยากแม้ลำบากใจจริงเข้าใกล้ ผู้หญิงนี่คุณรู้สึกเป็นไง เนื้อเย็นๆคุณต้องใจเต้นจับดูอุ้ยขนลุกสู้ แน่อูหูเสียวไส จะพ้นโศกหายโรคหายภัยเชื่อไหม เชื่อไหมกำลังใจอยู่ที่ผู้หญิง ใกล้กันนิดอ้อชิดกันหน่อยหน้า มองกันบ่อยๆฉันว่าอีกหน่อยก็นิ่ง ทั้งใหญ่ทั้งโตแม้โง่ จริงๆเข้าใกล้ ผู้หญิงเนื้อตัว ทำสัน ไหนมาลองมาคู่กับน้องดูทีแน่ทำตารีฟิลลิ่งไม่มีไม้มัน เราเคียงคู่สมมติว่าอยู่ด้วยกันแล้วคุณทำไมไม่จูบฉัน แล้วกันไม่ชอบดี เมื่อเกิดมา เขาหาความสุขนะจ๊ะ มีเมียสนุกคุณจะเป็นสุขกว่านี้ เดี๋ยวเหี่ยวแห้งตายเสียดายของดีอย่าได้มานี้ยิ้มสิดีแน่ๆหญิงเราน่ะไม่เป็นพิษเป็นภัยโลกเขาสร้างมาให้ร่วมคู่ผู้ชายเผยแพร่ แปลกใจจริงแน่เห็นผู้หญิง ไม่แลเดี๋ยวคุณพี่สีแง่อยู่จนแก่ตายไปเอง
ว่าไงเจ้าบ่าวเสร็จหรือยังเสียงขบวนเจ้าสาวเข้ามากันละ อ้าว พี่สำลีพี่สำลีเป็นอะไรอ่ะฮะ
มันไม่อยากแต่งงานนะเด้ ฉันไม่อยากแต่งงานกับ คนนี้ ใครก็ไม่รู้ ไม่รู้จัก ฉันชอบการหลงอยากจะแต่งงานกับการหลง
ไม่ได้หรอกจะมาเลือกคนโน้นคนนี้ไม่ได้ละแต่ก่อนฉันสงสารพี่เหลือเกินแต่เดี๋ยวนี้ฉันสงสารเจ้าสาวของพี่มากกว่าคิดดูสิว่าเขาจะทรมานใจแค่ไหนฉันสังเวชแล้วก็ละอายใจพ่อกับแม่ทำเหมือนหลอกลวงเขาแบบนี้ถ้าไม่จำเป็นฉันจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับงานนี้เลยเชอะ
หนาวหนาวกดตัวแล้วฉันไม่มีแรง ไอ้นี่ต้องโดบยานะ เฮ้ยยาจะได้ออกฤทธิ์พอดีส่งตัวไป
เอาเลยเลย ไม่ได้แบบนี้มันต้องรักษากัน
มานอนลงมาโดบ
หมอจ๋าจัดการ
โดบไปกินเข้าไปจับไว้
ช่วยกันช่วยกัน
นี่ก็